สวัสดีครับผม ชาว ไอ ที ทุกคนและ เพื่อนๆ และก็ผู้ที่สนใจทุกคนนะครับผม วันนี้ผม มี การแนะนำเทคนิค การเขียนแผ่นแบบ ไอ เอส โอ ไฟล์นะครับผม โดยการใช้โปรแกรมเขียนแผ่น ฟรี อย่าง Ashampoo Burning Studio สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้เราแนะนำก่อนนะครับว่าต้องไปดาวน์โหลดที่ไหน ก็ตามนี้นะครับ อ่าสักครู่นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นเว็บนี้ พี โอ อ่ะ หาด้วย Google ก่อนนะครับ และทีนี้ก็พิมพ์ไป Ashampoo อ่ะผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ก็เลือกเข้า เข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับผม อ่าเราจะได้เข้ามาดาวน์โหลดกัน และทีนี้อ่า เรามาดูนะครับว่าเราควรจะดาวน์โหลดตัวไหน อันนี้คือแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าใครใช้ระบบปฏิบัติการตัวไหนก็ เลือกให้ตรงกับที่เราใช้นะครับผม อ่าทีนี้อย่างของผมนี้ก็เป็น Windows แปดจุดหนึ่ง Pro หกสิบสี่ บิต อันนี้อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่า อันนี้นะครับผม ถ้าใครที่ต้องการจะดาวน์โหลดโปรแกรมเขียนแผ่นฟรีๆมาใช้งานก็คือ อ่านี่นะครับ Ashampoo Burning Studio สำหรับวันนี้ก็จะเป็นตัวฟรีนะครับ ซึ่งก็ขอแนะนำนะครับว่าให้ทุกท่านไป ดาวน์โหลดตัวนี้มา ตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นเวอร์ชันฟรีเหมือนกัน ตัวนี้อ่าตัวนี้แหละครับ จะเป็นเวอร์ชันฟรี อ่าและทีนี้ก็คือ เวลาเราดาวน์โหลดมาแล้วในช่วงขั้นตอนติดตั้ง มันก็จะมีให้เรา Register หรือลงทะเบียน เพื่อขอ Serial Number ฟรีนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ก็แนะนำว่าให้เรา สมัครพวกฟรีเมลก่อนนะครับ ไม่ว่าจะใช้เป็น Hotmail Outlook หรือว่า Gmail หรือ จี เอ็ม เอ็กซ์ หรือ Yahoo ก็ได้เช่นกันครับผม ก็สาเหตุที่จำเป็นต้องใช้ก็คือว่าในกรณีที่ เมื่อเราสมัครหรือลงทะเบียนจากหน้าเว็บ Ashampoo แล้ว เกิดสมมุติว่าเราลืมล็อกอิน อะไรใดๆก็ตาม ที่เป็นล็อกอินของ Ashampoo นี้แหละ อย่างน้อยเราก็จะได้มี serial number หรือว่า key ที่เราขอมาแบบฟรีๆนั่นแหละครับ เก็บไว้ในอีเมลอ่าแต่ว่าทีนี้ถ้าถามว่ามีประโยชน์อะไร ก็ประโยชน์ของมันก็คือถ้าเราเนี่ยครับ create account หรือสมัครสมาชิก อันนี้ฟรีแล้ว สิ่งที่เราจะได้มาก็คือเมื่อเราเนี่ยครับอ่าเมื่อเราแบบอยากจะได้โปรแกรมอื่นๆในเครือของ Ashampoo เช่นไอโปรแกรมตัวนี้ก็น่าจะเป็นโปรแกรมคล้ายๆกับ Backup หรือสำรองข้อมูลอ่าแต่เป็นในลักษณะของแผ่น ซี ดี Boot หรือเกิดเราอยากจะได้โปรแกรมฟรีตัวตัวอื่นๆอ่าทีนี้ก็คือพอหลังจากที่เรานี้เสร็จปุ๊บ ดาวน์โหลดไปอ่าเรา register มันก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็นฐานข้อมูลเก็บไว้ ฐานข้อมูลที่เกี่ยวกับหมายเลข serial number ที่เราได้ลงทะเบียนไว้ มันก็จะมีเก็บไว้ในล็อกอินของเราด้วย แล้วก็แน่นอนแล้วครับ เมื่อเราลงทะเบียนอะไรพวกนี้เสร็จแล้ว ถ้าเกิดเราดาวน์โหลดตัวไหนมา มันก็จะมีหมายเลข serial number ที่เราลงทะเบียนไว้ฟรี ส่งมาที่อีเมลเราเราเช่นกันอ่าและทีนี้ถ้าเกิดสมมติอ่าในอนาคตเกิดเราอยากจะแบบว่าเกิดเราจะใช้โปรแกรมพวกนี้สักตัวหนึ่ง เกิดเราถูกใจ เราอยากจะซื้อโปรแกรมของเขา เราก็สามารถที่จะใช้ชื่อ Account ของเราที่เราได้ลงทะเบียนไว้นี้แหละครับในการแบบใส่รายละเอียดต่างๆ แล้วก็อาจจะมีแบบผูกเลขที่บัญชีธนาคารอะไรแบบนี้ เพื่อที่ว่าจะใช้ในการชำระเงินออนไลน์ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับผม ทีนี้เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วเราจะสมมุติว่าทุกท่านคือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็คือเป็นการเขียนแผ่น ซี ดี หรือแน่นอนครับ ถ้าใครมีแผ่น ดี วี ดี ก็ได้เช่นกัน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่บางท่านไปดาวน์โหลดไฟล์ ไอ เอส โอ ที่เป็น Windows มาหรืออาจจะเป็นอื่นๆก็แล้วแต่ เนี่ยครับผมตัวอย่าง อันนี้ของผมก็จะเป็นไฟล์ติดตั้ง จะเป็นระบบ Sophos Firewall Gateway ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Sophos เอ็กซ์ จี Firewall อ่า อันนี้นะครับผมจะเป็นไฟล์ ไอ เอส โอ อ่า ส่วนไฟล์นี้จะเป็นอะไรอะไรนั้นก็คือมันจะเป็นไฟล์รูปแบบการบีบอัดหรือ compression ที่มาในรูปแบบของอ่าคล้ายๆแบบเดียวกับ zip นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าอันนี้ มันจะใช้สำหรับในกรณีที่ว่าถ้าเกิดมันเป็นระบบปฏิบัติการหรืออะไรก็ตาม ที่เราต้องการที่จะให้มันเก็บไว้ แล้วสามารถเอาไปเขียนเข้าแผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้ โดยที่ว่าเราไม่สามารถ extract มาใช้งานได้ เราก็ต้องเขียนแบบนี้นั่นแหละครับ อ่าสวัสดีก็คือผิดถูกอย่างไรก็สามารถเขียนลงมาที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม อ่าสอบไฟล์ ไอ เอส โอ นี้ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอ copy นี้ก่อน link address อ่าทีนี้อ่าเมื่อเราเปิดโปรแกรมมาแล้ว เราก็มาที่เมนูนี้นะครับผม มาที่เมนู Disk Image และหลังจากนั้นอ่ามันก็จะมีนี่ sub เมนูย่อยมา แล้วก็ถ้าเราจะเขียนแผ่น ก็คือเขียนแผ่นจากไฟล์ ไอ เอส โอ ที่เราดาวน์โหลดมา หรืออาจจะเป็นไฟล์นามสกุลอื่นๆก็แล้วแต่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันรองรับนามสกุลไฟล์อะไรบ้าง ก็ให้เลือกจากอันนี้ ส่วนตรงจุดนี้ก็คือ create image ก็จะเป็นการสร้างไฟล์ อ่าจะเป็นการสร้างไฟล์ อ่า image ไอ เอส โอ ต่างๆขึ้นมาจากในไฟล์ที่เรารวมๆกันมานี่แหละครับ อ่าอันนี้อ่าเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เลือกที่ this image burn image กดเข้ามาปุ๊บอ่าอันนี้ถ้าของใครที่ยังไม่เคยเขียน มันก็จะเนี่ยครับ เราก็มาเลือกที่กดที่ browse อ่าเพื่อที่จะได้ browse หา แต่ทีนี้ก็เอา link address ที่เราได้ทำการ copy มาแล้วเอามาวางไว้ แล้วกด enter อ่าก็จะได้เนี่ยครับ มันก็จะเข้ามาที่อ่า path folder ที่เราได้เลือกไว้อ่าเนี่ยครับ ก็อันนี้นะครับที่เราจะเลือกเขียนแผ่นก็คือเป็นอันนี้อ่า สิบหกจุดห้าจุดสอง เอ็ม อาร์ สอง อ่าขีดหนึ่งหกศูนย์นะครับ ทีนี้เราก็กดเข้าไปอ่าข้างล่างตรง file name มันก็จะมีบอกนะครับว่านี้ไฟล์นี้จะถูกเลือกอ่าเราก็พอเลือกได้แล้วตรงนี้เราจะกดดับเบิลคลิกก็ได้ หรือว่าจะกดโอเคก็ได้เช่นกันครับอ่าทีนี้เมื่ออ่าอันนี้ผมจะดับเบิลคลิกแทนกันแล้วกันนะครับ อ่าทีนี้ this image path ก็จะได้เป็นอันนี้นะครับ ตรวจสอบให้มั่นใจก่อนนะครับว่าเราจะเขียนอันนี้ อ่าเสร็จแล้วหลังจากนั้น เราก็กดปุ่ม next อ่าทีนี้ก็รอมันจะตรวจสอบแผ่นก่อนนะครับว่าแผ่นที่เราใช้เป็นแผ่นประเภทอะไรหรือว่าเป็นแผ่นว่างหรือไม่ อ่าถ้าแผ่นที่เราใช้นั้นสามารถเขียนได้หรือใช้งานได้ มันก็จะเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียว อ่า มันก็จะบอกว่า this insert ซี ดี อาร์ is okay วันนี้ก็คือขนาดไฟล์มันมีแค่ สามร้อยหกสิบเก้า ก็ยังไม่ถึงขั้นว่าต้องใช้แผ่น อ่า พวกไอ้ ดี วี ดี อะไรนะครับ แค่ ซี ดี รอมก็เพียงพอแล้ว ส่วนนี้ได้อ่าก็คือถูกต้องนะครับ ส่วนนี้ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะนี้ของผมก็คือจะเป็น อ่า แอล จี Blu-ray Writer ครับ อ่า ส่วนนี้ นี่ ทีนี้ตัวเลือก speed ความเร็ว ที่เราควรจะเลือกในการเขียนแผ่น ซี ดี รอมวันนี้ เราไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วอะไรมากนะครับผม เพื่อที่ว่า อ่า อย่างน้อยเหมือนกับ คล้ายๆเหมือนกับเป็นการไม่ให้แผ่นมันหมุนเร็วอ่ะ จะได้แบบว่าขณะเขียนแผ่นจะได้ไม่ต้องมีปัญหาแบบว่าขณะเขียนแผ่นแล้วแผ่นจู่ๆมันแตกขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็จะได้แบบ อ่า นั่นแหละครับ เราคงจะรู้กันว่าสภาพมันเป็นยังไงเวลาเอาออกมา ก็แนะนำว่าให้ อ่า เลือกที่ความเร็วที่ต่ำที่สุด ถ้าของใคร อ่า รองรับที่ความเร็ว สิบหก เอ็กซ์ ก็เลือก สิบหก เอ็กซ์ ถ้าใคร อ่า ต่ำสุด ยี่สิบสี่ ก็เลือก ยี่สิบสี่ ได้ครับ ก็ขั้นต่ำก็แนะนำสัก สิบหก เอ็กซ์ ก็ถือว่ากำลังดีแล้วครับ หรือจะต่ำกว่านั้นก็ได้ แปด เอ็กซ์ ก็ได้แล้วแต่ครับผม อ่า ทีนี้ก็กดเลือกเข้าไป ตรงนี้มีอะไรที่เราต้องเลือกมั่ง ไอ้ตรงนี้ Simulate ก็เป็นเหมือนกับเป็นการจำลองก่อนนะครับ จำลองการเขียนแผ่นก่อนว่า ว่าแผ่นเนี้ยมันเขียนได้จริงไหม มันมีการ fail หรือว่ามีข้อผิดพลาดหรือไม่ ซึ่งอันนี้ก็จะมีประโยชน์ว่าถ้าในกรณีที่ว่าถ้าแผ่นเรามีข้อผิดพลาดหรือเขียนแล้วมีข้อผิดพลาด มันก็จะได้มีข้อความแจ้ง error เตือนขึ้นมาก่อน อ่า แล้วเราก็จะได้ตัดสินใจได้ถูกว่าเราควรจะเปลี่ยนแผ่นที่จะใช้เขียน หรือว่าเราควรจะดาวน์โหลดไฟล์ใหม่ อาจจะเป็นเพราะว่าไฟล์เสียก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าแผ่นเสียก็ได้ครับ อ่า สองตรงนี้ ส่วนถ้าใครที่มั่นใจดีแล้วว่าไม่มีปัญหา ไอ้ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องเลือก on อ่า มันก็จะเป็น off อยู่แล้ว ส่วนตรงนี้ อ่า verify ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นการยืนยัน อ่า หรือว่าตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าหลังจากที่เราเขียนแผ่นแล้ว อ่า อันเนี้ย อ่า ข้อมูลที่เราเขียนไปนั้นสมบูรณ์ดีหรือไม่ ถ้าหากข้อมูลสมบูรณ์ดี อ่า ก็มันก็จะ ไม่มีข้อผิดพลาดใดๆ อ่า แต่ถ้าสมมุติว่าเราเขียนแผ่นไปแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยจะมีประโยชน์ครับ ถ้าในกรณีที่ว่าเกิด อ่า ในกรณีที่ว่าข้อมูลเราเขียนไปเร็วเกินเหตุ หรือว่ามันผิดพลาด แล้วมันมีการ verify แล้ว อ่า มันตรวจสอบหลังจากเขียนแผ่นเสร็จแล้ว มันพบว่าเรามีข้อผิดพลาดเราก็จะได้ตรวจสอบได้ แต่ทีนี้ถ้าใครที่มั่นใจแล้วว่า ข้อมูลที่เราเขียนไปนั้นไม่มีข้อผิดพลาดแน่นอน ตรงนี้เราสามารถปิดได้เลย ก็คือ off อ่า ตรงส่วนนี้ disk advance หรือว่า ดี เอ โอ หรือถ้าจะอ่านก็คงอ่านว่า down นั่นแหละครับ down หรือ disk advance ตรงนี้ถ้าเปิดไว้ก็คือจะมีประโยชน์ว่า อ่า ไอข้อมูลตรงจุดเนี้ย คือหมายถึงว่าเวลาเราเขียน มันก็คือเหมือนกับว่าจะเป็นการเขียนข้อมูลในครั้งเดียว และมันจะไม่มีการนำมาเขียนข้อมูลต่อจากในส่วนที่เราเขียนจบแล้ว อย่างเช่นว่าเนี่ยครับ อ่า แผ่น ซี ดี รอม ที่เราใส่ไปนั้น ก็คือขนาดประมาณ เจ็ดร้อย เมก แต่ไฟล์ที่เราเขียนลงไปนั้น มีขนาด สามร้อยหกสิบเก้า หรือ สี่ร้อย เมกก็ตาม ถ้าเราเปิด Disk Advanced ไว้ มันก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าข้อมูลเมื่อเราเขียนตรงนี้จบปุ๊บ ก็คือแผ่นนี้ก็คือจะเป็นจะมีแต่ข้อมูลนั้นๆเลยครับ ก็คือขนาด สามร้อยถึงสี่ร้อย เมกเนี่ยแหละครับ ก็คือจะเป็นข้อมูลที่เขียนอยู่ในแผ่น และเราจะไม่สามารถนำมาเขียนแบบ Multi Session อ่า อันนี้เป็นการอ้างอิงจาก Nero นะครับ โปรแกรม Nero อ่า ก็คือเราจะไม่สามารถนำแผ่น ซี ดี รอม แผ่นนั้นน่ะมาเขียน มาเขียนข้อมูลต่อจากได้อีก นั่นคือหมายถึงว่า ถ้าเราเปิด Disk Advanced ไว้ แผ่น ซี ดี แผ่นนั้นก็คือจะเป็นการเขียนรอบเดียวจบ อ่า และจะไม่สามารถเขียนต่อได้ แต่ถ้าเราตรงนี้เลือกเป็น off นั่นคือหมายถึงว่า แผ่น ซี ดี รอม แผ่นนั้น เราก็จะสามารถเขียนแบบ Multi Session เขียนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่า อ่า แผ่น ซี ดี มันจะเต็มหรือว่าเขียนจนแบบไม่มีพื้นที่ที่จะเขียนแล้วแหละครับ ก็คือเต็ม หกร้อยเก้าสิบเก้า หกร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อย เมกประมาณนี้แหละครับ ก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับในกรณีที่ว่าถ้าเราต้องการนำแผ่นนั้นไปใช้เขียนอย่างอื่นต่ออีก แต่สำหรับในกรณีนี้ อ่า เราถ้าสมมติ อ่ะ เราจะเขียนข้อมูลนั้นให้จบในทีเดียว แล้วก็เปิด Disk Advanced ได้เลย อ่าสำหรับอันนี้ก็คือถ้าเกิดสมมุติใครอยากจะเขียนสำหรับเป็นข้อมูล Data อื่นๆ ได้ไหมก็ได้เช่นกันครับ เช่นว่าเราจะเอาอะไรก็ได้ เราก็รวบรวมข้อมูลไปอ่ารวบรวมข้อมูลให้ได้เยอะจนมันได้สักอ่าสักประมาณ หกร้อยเก้าสิบ แล้วเราก็ค่อยมาเขียนทีเดียว แล้วก็ค่อยมาเปิด Disk Advanced อันนี้ทีเดียวก็ได้เช่นกัน หรือเราจะสามารถ create image เป็นไฟล์ ไอ เอส โอ ก็ได้เช่นกันครับผม แล้วค่อยมาเขียนทีหลังก็ได้ อ่าหรือถ้าเหมือนอย่างในกรณีที่ว่าเรามีสำเนาหลายๆ copy เราก็จะสามารถที่จะ อ่าเอาไฟล์ ไอ เอส โอ นั้นอ่ะเอาไว้ใช้เขียนกับแผ่นอื่นๆได้อีกอ่าหลายๆสำเนาหลายๆ copy ได้ เอาไปเขียนหลายๆแผ่นได้อ่าโดยที่ที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องมานั่งลากข้อมูลซ้ำไปซ้ำมาหลายๆครั้ง เราก็อาจจะทำเป็นรวบรวมไฟล์ที่เราต้องการ แล้วก็เขียนให้เป็น create image เป็น ไอ เอส โอ ไฟล์อ่าแล้วก็นำไปใช้ได้อ่าอย่างนี้ก็ได้ครับอ่าสำหรับอันนี้ก็คือก็จะเป็นการเขียนแบบอันนี้ครับ burn from image ถ้าอ้างอิงจากโปรแกรม Nero ก็คือก็จะเป็นการเลือกจากเมนู burn from image หรือว่า burn from ไอ เอส โอ นะครับ ซึ่งมันก็อย่างที่เห็นกันนั่นแหละครับอ่า Nero burn from อ่า burn from image อ่าก็จะเป็นการเขียนแบบเดียวกันครับ แต่ว่าชื่อเรียกจะต่างกันไปบ้างอ่าเนี่ยครับผมมันก็จะอ่าเห็นเหมือนอย่างที่เนี่ยครับผมอ่าตัวเบอร์นี่ไปอ่าก็สามารถดูจากอันนี้ก็ได้ดูจากพวกรูปอ่ะหน้าตามันก็จะคล้ายๆกันอ๋ออันนี้นี่เป็นอ่าอันนี้ไม่ใช่นะครับผม <laughs> ก็อันนี้ถ้าใครที่เห็นเมนูก็สามารถไปลองลองเลือกกันดู ก็การเขียนก็จะแค่อันนี้อ่าเนี่ยประมาณนี้ครับผมอ่าเนี่ยครับอ่าก็จะเป็นเนโรอ๋อเป็นเมนูประมาณนี้แหละครับ ก็ถ้าใครที่จะเอาไปเขียนจะเอาไปใช้กับประยุกต์ใช้กับโปรแกรม Nero ก็เนี่ยครับประมาณนี้เอาไปใช้ได้เลยครับ ทีนี้อ่าตรวจสอบอีกครั้งก็ไม่มีอะไรสถานะปกติปกติความเร็ว ยี่สิบสี่ นะครับอ่าทีนี้เราก็มาเริ่ม อ่า Write ซี ดี นี่ก็คือเราเริ่มเขียนแผ่นเลยนะครับ อันแต่ทีนี้ถ้าเกิดถ้าหากใครที่ อ่า อยากจะย้อนกลับไปตรวจสอบดูก่อนว่าข้อมูลที่เราเขียนนั้นถูกต้องหรือไม่ ก็สามารถกดปุ่ม back ตรงนี้ไปก็ได้เช่นกันครับผม แต่นี้ก็คือถ้าใครที่พร้อมแล้ว เรากด Write ซี ดี ได้เลยครับ ทีนี้โปรแกรมมันก็จะเริ่ม อ่า เนี่ยครับ เตรียมความพร้อม เตรียมข้อมูล เตรียม buffer อ่า หรือที่พักข้อมูลอะไรประมาณนี้ เพื่อที่จะเริ่มเขียนแผ่น อ่า โปรแกรมมันก็จะ เนี่ยครับ อ่ากำลังเขียนแผ่นพอดี ก็ตามความเร็วที่เราระบุไว้ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ ก็ คำวันนี้ก็จะเป็นสถานะ R progress สถานะการทำงาน ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สี่ นาที ซึ่งเวลาตรงนี้ก็อาจจะช้าหรือจะเร็วบ้างก็แล้วแต่ ก็ดูกันไปนะครับ อ่ะโอเค นี้ closing session ก็จะเป็นการปิด session แผ่นนั้นไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อเราเปิดการใช้งาน Disk at Once ไว้ มันก็จะมีการเนี่ยครับ close session หรือว่าปิดไว้ อ่า เนี่ยครับ ก็สถานะก็จะเป็นอย่างที่เห็นก็คือ อ่า ซี ดี image record successfully ก็คือสำเร็จแล้ว ก็นี่แหละครับ ก็ เป็นเนี่ยวิธีการอ่า เขียนแผ่นแบบ burn for image อ่า ทีเนี้ยก็คือมันก็ เมื่อสถานะนี้เสร็จสิ้นแล้วก็ ถ้าใครที่อยากจะเขียนแผ่นต่อ ก็สามารถที่จะเลือกได้เนี่ยครับ ก็คือเลือกที่ Write SAM ซี ดี again เพื่อที่ว่าจะได้เอาแผ่นเปล่าแผ่นอื่น จะแผ่น ซี ดี แผ่น ดี วี ดี ใส่ลงไปแล้วก็เขียนข้อมูลเดิมซ้ำอีกครั้งก็ได้เช่นกัน หรือถ้าใครที่ต้องการที่จะ ให้มันยืนยัน ว่าแผ่นที่เราเขียนนั้นข้อมูลถูกต้องหรือไม่ก็เนี่ยครับก็เลือกก็ ปิดที่ช่องใส่แผ่น ซี วี ดี เอ่อ ซี ดี ดี วี ดี ได้เหมือนเดิม แล้วกดที่เนี่ยครับ verify ซี ดี อ่ามันก็จะตรวจสอบแผ่นที่เราเขียนอีกครั้ง ส่วนตรงนี้ go back to main menu ก็คือกลับไปสู่หน้าเมนูหลักโปรแกรมเหมือนเมื่อกี้นี้แหละครับ อ่าสำหรับตรงนี้ ถ้าใครที่แบบอ่าอยากจะออกแบบหน้าปก ซี ดี หน้าปก ดี วี ดี ก็เนี่ยครับ ก็มาเลือกที่ตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับ ก็จะเป็นการเนี่ยอ่าไปทำปก ซี ดี ดี วี ดี แล้วก็ปริ้นออกมาอ่าก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าเสร็จสิ้นแล้วก็คือกด exit ได้เลยอ่านี่แหละครับผม ก็จะเป็นวิธีการเขียนแผ่นจากไฟล์ ไอ เอส โอ ซึ่งใช้โปรแกรมฟรีอย่าง Ashampoo แน่นอนครับว่าแล้วแต่แต่ละคนจะนำไปประยุกต์ใช้กับอะไรก็ได้หมดครับ แล้วก็เนี่ยครับ ก็ถ้าสมมติเราอยากจะหาโปรแกรมฟรีๆสักตัว โปรแกรมเขียนแผ่นฟรีสักตัว ที่แบบความสามารถก็ไม่ได้ด้อยหรือว่ายิ่งหย่อนไปกว่าโปรแกรม Nero แต่ว่าเราเนี่ยครับอ่าเราจะได้โปรแกรมที่เนี่ยขนาดที่เบากว่าอ่าอ่าเนี่ยเอาสำหรับใครที่ขึ้นแบบนี้มาคือไม่ต้องสนใจเลยนะครับ ก็ปิดไปอ่าเนี่ยครับผมสำหรับใครที่อยากจะหาโปรแกรมเขียนแผ่น ซี ดี ดี วี ดี แบบดีๆสักตัวไม่ต้องแคร็กแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็โปรแกรม Ashampoo Burning Studio สองพันสิบเจ็ด ลงทะเบียนขอ Serial Number ได้ฟรีจากทาง Ashampoo ได้ตลอดก็เนี่ยครับ ก็ลองพิจารณามาใช้โปรแกรมนี้แทนได้ครับ เราจะได้แบบไม่ต้องไปใช้โปรแกรมแคร็กอย่างพวกเอ่อ Nero หรือว่าโปรแกรมอื่นๆ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้โปรแกรมค่ายอื่นก็ที่มีโปรแกรมเขียนแผ่นฟรีก็มีเหมือนกันครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นออย่างตัวนี้นะครับ ไอ เอ็ม จี Burn ตัวนี้ก็ถือว่าฟรีเหมือนกัน แต่โปรแกรมตัวนี้ผมเองก็ไม่เคยใช้ แต่จากที่เคยได้จากที่ผมเคยได้ลองใช้มาเมื่อก่อนก็เมื่อนานมาแล้วครับ ก็ปรากฏว่าในบรรดาโปรแกรมที่น่าใช้มากที่สุดอะก็คือก็เนี่ยครับลองลองจาก Nero ที่เราชินๆกันมาเนี่ยก็เนี่ย Ashampoo นี้ก็ถือได้ว่าฟังก์ชันของมันก็ค่อนข้างครบครันแล้วก็พอสมควรเลยครับเนี่ยก็เนี่ยถ้าสามารถจะเขียนข้อมูลปกติก็ได้อาจจะเขียนพวกเป็น Audio เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ ก็ได้หรือจะ Rip Audio ซี ดี ก็ได้ ส่วนนี้ถ้าใครอยากจะเขียนแผ่นหนังแผ่น วี ซี ดี ก็ ดี วี ดี ก็เขียนได้ อันนี้ถ้าอยากจะทำเนี่ย ไอ้ปก ปกหรือว่ากล่องใส่ ซี ดี กล่องใส่ ดี วี ดี ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ก็ได้ หรือแม้แต่จะ Copy แผ่นก็ ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับผม อ่า นี้ก็คงบอกอธิบายไปแล้ว อันนี้ถ้าใครที่อยากจะ backup ไฟล์ก็โปรแกรมตัวนี้ก็รองรับเหมือนกัน อ่า เนี่ยครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ก็เนี่ยครับ ก็ สำหรับใครที่มีแผ่น อ่า ซี ดี อ่า แผ่น ซี ดี อาร์ ดับเบิลยู หรือ ดี วี ดี อาร์ ดับเบิลยู หรือเป็นแผ่นที่สามารถ อ่า เขียนและลบใหม่ได้ตลอด ก็เนี่ยครับ ก็สามารถใช้เมนูนี้ในการ ลบข้อมูลในแผ่นได้ อ่า นะครับผม เนี่ยครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมเขียนแผ่น ฟรีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับผม ไอ เอ็ม จี Burn อ่า อันนี้ก็ถ้าท่านใดที่อยาก จะไปลองก็ ลอง มาดาวน์โหลดดูได้ครับผม ก็สามารถลองไปศึกษาลองไปดูหน้าตาของมันได้จาก ตรง screenshot หรือถ้าใครที่อยากดาวน์โหลดเลยก็เนี่ยครับ กดที่ปุ่มดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับผม เราอาจจะ ดูกันก่อน อ่า โอเค อ่า เนี่ยครับผม หน้าตาของมันก็ ถือได้ว่าเรียบง่ายเหมือนกัน เมนูก็แทบจะเรียกได้ว่า อ่า ก็ ใช้งานได้ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ ไม่น่าจะยาก อ่า เนี่ยครับ ในเรื่องของการ การ burn ไฟล์หรือว่าการเขียนแผ่นจากไฟล์ ไอ เอส โอ ก็เนี่ยครับ ก็คล้ายๆกัน ก็ เวลาเลือกก็เลือก เลือกเป็นเนี่ยครับ Write Image File to Disk อ่า ก็เนี่ยครับ เป็นการเอาไฟล์ ไอ เอส โอ ไฟล์ Image อ่า จุด ดี เอ โอ หรือจุดอะไรก็ตามเนี่ย เขียนเข้าใส่แผ่น ซี ดี หรือแผ่น ดี วี ดี ก็ เนี่ยใช้วิธีนี้ก็ได้ หรือแม้แต่กระทั่งว่า create หรือสร้างไฟล์ Image จากแผ่น ซี ดี หรือ ดี วี ดี เนี่ยเอามาเก็บเป็น Image ไฟล์ ไอ เอส โอ เก็บไว้ในเครื่องก็สามารถทำได้ เช่นกันนะครับ อ่า นี่ ก็อันนี้ครับผม หน้าตาของมันก็ อ่า อาจจะดูแบบไม่หวือหวา เหมือนอย่าง Nero อ่า เมนูไม่ได้มีเยอะแยะ เมนูไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้เป็นก็เป็นโปรแกรมฟรี อ่า หน้าตาอาจจะดูตรงเนี้ยอาจจะดูคล้ายๆกับ โปรแกรม Ultra ไอ เอส โอ บ้างนิดนึง ก็ถ้าบางคนที่ใช้ Ultra ไอ เอส โอ มาก่อนก็คงจะคุ้นเคยกันดี อ่าส่วนส่วนอื่นนี้ก็ ทุกท่านก็ลองไปดูเองได้นะครับ ว่ามันทำอะไรได้ก็ ลองไปทดสอบดูหรือ อ่าถ้าใครจะ อยากจะใช้ Ashampoo นี้ก็ ลองพิจารณาตัวนี้ดูได้ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ ถ้าใครอยากจะตั้งค่าเนี่ยครับ ค่าที่สำคัญก็ไอ้ตรงนี้ อ่าเมื่อกดรูปเฟืองแล้วตรงนี้ ถ้าเลือกไว้ก็คือ eject disk after burning ก็คือเป็นการดีดแผ่นออกหรือว่าดีด ตัวไดออก หลังจากเขียนแผ่นเสร็จแล้ว อ่า อันนี้ก็ show notify when a new skin is available ก็หมายถึงว่า ให้มันมีการแจ้งเตือนถ้าหากมีหน้ากากหรือว่า เป็นหน้ากากของ เนี่ยโปรแกรมตัวเนี้ยหน้ากากหรือ skin เนี้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้สวยอะไรมากก็ ให้มันมีการแจ้งเตือนเมื่อมี skin หรือว่าหน้ากากใหม่ๆ ซึ่งตรงนี้ถ้าหากใครที่ไม่ชอบ ให้มันขึ้นเตือนและใช้แบบเนี้ยก็ เอาตัวเลือกนี้ออกดีที่สุดครับผม ส่วนการตั้งค่าส่วนอื่นๆนั้น ก็ที่มีแนะนำก็คือตรงนี้ ก็ไม่ต้องเลือกไว้นะครับ ก็เอาตัวเลือกถูกออก Troubleshooting ก็โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ Contact ก็แค่ติดต่อผู้พัฒนาหรือเจ้าของโปรแกรม อ่าส่วนนี้ More Download ก็เข้าหน้าเว็บเหมือนกับเมื่อกี้นี้ ก็โอเคนะครับผม อ่าสำหรับโปรแกรมนี้ อ่ะ Nero เอ้ยไม่ใช่ Nero อ่า Ashampoo Burning Studio สองพันสิบเจ็ด เวอร์ชันสิบแปด ก็ หากท่านใดที่กำลังจะหาโปรแกรมเขียนแผ่นฟรีๆ และไม่อยากจะ crack ไม่อยากจะแบบอยากเปลี่ยนใจไปหาโปรแกรมอื่นที่มีขนาดเล็กก็ ลองพิจารณาตัว Ashampoo Burning Studio สอง พันสิบเจ็ด กันนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ทุกท่านรับชมนะครับผม ก็ได้แต่หวังว่าวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์ที่ ให้ทุกท่านได้ลองนำไปใช้งานกันดู ได้นะครับ ลองนำไปประยุกต์กันดู โอเค ขอบคุณครับผม